EP 2เรื่องเด็กหญิงแก้มเป็นเด็กขี้เกียจโหเว้ย ทำไมตูต้องได้ไม่ติดด้วยอ่ะ ฮะน่าโมโหว่ะ แต่ว่าเราก็เรียนเก่งนะอาทิตย์หนึ่ง5 วันก็มาเรียนประมาณ1 วันทำไมกูเรียนไม่เก่งวะเสร็จงานก็ไม่เสร็จทันชั่วโมงทำไมไม่เก่งวะ ขี้เกียจขี่จักรยานแล้ววะ รถไฟฟ้าใครว่า เขาไม่มีใครด่าหรอกมั้ง ไฟฟ้ามีตั้งหลายคัน ขี่จักรยานแล้วกลับไปเอาก็แล้วกัน ขี้เกียจเดิน เนี่ยอยากได้แม่ก็ไม่ซื้อให้แม่บอกขี่ไม่เป็นขี่ไม่เป็นไรหรอแม่ดูสิ่งขี่เป็น กลับดีกว่า ไปซื้อข้าวกินดีกว่าหิว เมื่อไหร่จะได้สกูตเตอร์แม่บอกแล้วเมื่อไหร่จะได้รถไฟฟ้าที่เป็นของเราแบบไม่ต้องขโมยแบบนี้จริงสักทีเนี่ย แม่บอกว่าถ้าเราสอบได้ที่หนึ่งว่าติดลำดับอ่ะแม่จะซื้อให้แต่อันน่ะเราก็ไม่ได้ติดแต่เราก็อยากได้ปะคนไม่เก่งก็มีหัวใจปะ แม่มาแล้ว เฮ้ยนี่แหละร้านนี้ร้านที่เราชอบกิน สวัสดีค่ะขอ กินข้าวหน่อยนะคะ เอาอะไรดีถูกๆไม่ต้องแพงมาก นี่แหละสิ่งที่ต้องการอร่อยแน่ อร่อยอิ่มละ กินนิดเดียวเราก็อิ่มแล้วพอดีมันคนมันผ่ามันก็ซุปกระเพาะมันน้อย ฮะ ขี่รถ เล่นดีกว่า กลับบ้านละขี้เกียจมาขี่รถกลับไปนอนต่อดีกว่า แค่นี้แหละโมโหดูผลสอบก็ได้ที่นิดเดียวอีกฮะ ตอนนี้ไม่ใช้ผายเลย ติด แล้วมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยติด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 เหมือนรถจะพังอ่ะคิดดูดิ จอดก่อน ติด แล้วไปดีกว่า บ้านเราสีชมพูแรงมาก เฮ้ย ว่างตลอด แม่หนูไปนอนต่อนะแล้วกินข้าวยังไงแก้มกินแล้วแม่ อุ้ยถุงนอนไม่เอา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  อุ้ย ชุดแม่ดีกว่า แม่มีชุดนี้หลายตัว ใส่สีเหลืองก็แล้วกันไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ซักเสื้อเองขี้เกียจซักให้แม่ซักให้ เดี๋ยวฉันก็นั่งทำนู่นทำนี่มาประมาณ นี่ก็ 4 โมงเย็นละ ลูกยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ย ขี้เกียจเกินไปแล้วนะลูกฉันเนี่ย แล้วสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาจากไหนวะเนี่ย4 โมง ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วเนี่ย 4 โมงหรือ 5 โมงวะเนี่ย ทำไมท้องฟ้ามืดแปลกๆสิ ปลุกก่อน นี่ แก้มตื่นได้แล้วลูก อะไรแม่ ไปเลยตื่นได้แล้วกระต่าย พอเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากได้ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย